ก็สวัสดีนะครับนะแฟนเพจนกหงส์หยก BOONYAFARM นะครับนะก็ <laughs> ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากตอนนี้มีกระแส นะครับนะมีกระแสพิเศษนะครับนะ จาก แฟนเพจนกหงส์หยกนะครับนะหรือ มีคอมเมนต์นะครับนะเข้ามา ถามเข้ามานะครับนะ ก็ อย่างที่ทราบฮะตอนนี้ราคา นะราคานกหงส์หยกนะทุกคนที่เลี้ยงแล้วก็เวลาผมสอบถามหรือเวลาถามผมเข้ามาเนี่ยจะบอกว่า อาจารย์ทำไมราคานกหงส์หยกมันดิ่งจังเลย นะครับทำไมมันถูกมากเลยนะครับ เอางี้นะครับนะเท้าความก่อนว่าเดิมทีนะครับหงส์หยกเนี่ยก็ราคาเนี่ยฮะต่ำกว่านี้อีกนะครับนะ ช่วงนั้นเขาขายกันอยู่ตัวละ 60-70 บาทที่ขายส่งนะครับที่เลี้ยงโดยไม่คัดสีนะ พูดถึงสีพื้นก่อนนะครับนะ ตัวละ 60-70 บาทนะครับนะตอนนั้นนะก่อนที่มันจะบูมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็แค่ขึ้นไปแล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับถามว่ามันไม่ได้ดิ่งนะไม่ได้ดิ่งสำหรับคนที่เลี้ยงเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ นะแต่สำหรับคนที่เข้ามาเลี้ยงนะอาจจะพูดว่าเข้ามาตามกระแสก็ว่าได้นะครับก็คือ เหมือนว่าหงส์หยกราคาดีนะครับหงส์หยกราคาดีราคาสูงเพาะง่าย หาซื้อง่าย และ ทุกช่องทางมีแต่คนพูดถึงหงส์หยกนะครับนะนี่ พูดเปรยๆไว้ก่อนนะครับนะ มันเป็นเพราะว่าท่านเข้ามาในช่วงที่ ราคาหงส์หยกมันขึ้นนะครับ ถามว่ามันขึ้นสูงสุด จากที่เป็นหงส์หยกมาก็ว่าได้นะครับนะทีนี้ นะมาดูปัจจัยก่อนว่ามันเพราะอะไรมันถึงสูงปี๊ดนะครับ ประมาณเนี้ยประมาณ2ปีคล้ายๆว่ามันมาพร้อมๆกับโควิดเหมือนกันนะ ราคาหงส์หยกที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่านะ กระแสมันมาพอดีนะครับกระแสมันมาพอดีหนึ่งมันถึงจังหวะช่วงเวลาของเขา นะครับเพราะว่านกอื่นก็เริ่มตื้อๆตันๆนะครับมา สีใหม่ mutation ใหม่ของนกอื่นจากที่วูบวาบก็ค่อยๆ drop ลงก็คือมันเหมือนว่า มีสีใหม่หรือมี mutation ใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะบูมข้างหนึ่งนะครับปัจจัยนะปัจจัยมันเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ มันจะบูมข้างหนึ่ง นะครับนะแล้วพอมันมาจังหวะเนี้ยหงส์หยกเนี่ยนะครับแล้วก็คือนกอื่นๆเนี่ยมันยังไม่มี mutation ใหม่ที่มันบูมขึ้นมานะครับนะ ก็มันถึงจังหวะเวลาพอดีนะครับนะที่หงส์หยกมันจะมานะครับสองโควิด นะโควิด มันเป็นเชื้อโรคแต่มันเกี่ยวอะไรกับนกหงส์หยกเพราะว่าโควิดเนี่ยมันทำให้ คน อยู่บ้านเยอะกลับมาบ้านเยอะตกงานเยอะ นะครับนะในเมื่อมาอยู่บ้านแล้วเนี่ย ก็ต้องหา รายได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ ประเด็นแรกอาจจะเหงา มาอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไรคนที่ไม่อยากเลี้ยงเป็นอาชีพก็ หาอะไรเลี้ยงนะครับหาอะไรเลี้ยงดูเล่นนะครับก็ดูไปดูมาอาจจะไปเจอหงส์หยกนะนกคู่ละ400 500นะครับเอามาเลี้ยงสวยๆโดดเล่นไปโดดเล่นมา ก็กลุ่มหนึ่ง คนที่มาอยู่บ้านแล้วมันขาดรายได้นะครับต้องการรายได้เสริม นะครับทำอะไรได้ที่อยู่บ้านแล้วมีรายได้เขาก็มองว่า หงส์หยกเนี่ยสามารถเลี้ยงแล้วออกลูกแล้วขายได้ในตลาดออนไลน์ส่งได้ไม่ต้องไปมาหาสู่กันใช่ไหมฮะก็อันนี้ก็ได้ นะครับนี่ก็ได้ มันก็เป็น ตลาดอีกที่มาช่วยกระตุ้นให้กระแสหงส์หยกมันขึ้นนะครับและอย่างที่3นะครับสำคัญเลยนะครับก็คือตลาดนะฮะตลาดกระแสนะกระแสเรียกว่าการสร้างคอนเทนต์การ จะบอกว่าปั่นก็ไม่ใช่นะครับนะเพราะมันมาช่วยกันหลายๆด้านก็คือสร้างกระแสนั่นเองนะครับสร้างกระแสไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับนะมีการถ่ายทำ ลงช่องนู้นช่องนี้มีคอนเทนต์นะครับว่า ฟาร์มนี้ไม่พอขายฟาร์มนี้ขายได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้านเดือนนี้ มันมาหลายๆคลิปหลายๆช่องทางออนไลน์คนสามารถ ไปจับต้องหรือมันผ่านตา นะทำให้สะดุดนะครับสะดุด นะ มันมีทุนแค่นี้เลี้ยงขายมันก็ได้นะมันเป็นอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ นะ มันโดดมาช่วงนั้นนะมันเยอะ จริงๆนะฮะถามว่าตอนนั้นนะ ผม <laughs> BOONYAFARM ก็ เผอิญนะเรียกว่าเผอิญกันแล้วกันฮะมา ตอนนั้นพอดีเพราะว่า พอเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเสร็จนะมีงบหน่อยก็มาทำกรงใหญ่กรงรวมอย่างที่เคยถ่ายทำให้ดูนะกรงรวม ก็อยากจะเอานกน้อยๆนกหงส์หยกนี่แหละนะใจคิดตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับนะอยากจะมีกรงสักกรงหนึ่งเอาหงส์หยกมาปล่อย แล้วก็เอาเศษอาหารจากเลิฟเบิร์ดนั่นนะครับมาเทให้เขากินนะแขวนรังให้แล้วก็ มีลูกมีหลานก็จับตัวขายละ50-60ก็ยังได้ค่าอาหาร ก็คิดไว้แบบนั้นนานแล้วนะครับแต่เผอิญ สร้างกรงเสร็จปั๊บ เข้าไปดูในเพจในกลุ่มหงส์หยกตกใจมากฮะตอนนั้นนะครับนะถามเขาว่าสีเนี้ยราคาเท่าไหร่เมื่อก่อนตัวละ50-60นะลองถามเขาเขาบอก600 700คู่ละพัน เรา ยังนึกอึ้งเลยฮะตอนนั้นนะครับนะ ก็เลยไม่เอาละนะในตลาด <laughs> ตอนนั้นนะครับนะก็เลยไป ขี่รถตระเวนไปหาบ้านที่เขาเลี้ยงเล็กๆน้อยๆแถวข้างบ้านนะครับนะเขาก็ยังขายกันอยู่ตัวละ70-80เพราะเขาไม่ได้ดูเพจดูราคาตรงนั้นนะครับนะ เราก็ไปเหมาไปซื้อเข้ามาได้ประมาณ10คู่ก็มาปล่อยไว้กรงรวม นะครับนะส่วนนก mutation นะครับอันนี้ต้องแยกฮะเมื่อกี้นกพื้นนะครับ นก mutation เนี่ยอย่าง BOONYAFARM เนี่ยนะครับเราจะมองขาดที่ mutation เพราะว่า นกเนี่ยนะครับนกที่เป็นกระแสนกพื้นเนี่ยมันวูบวาบวูบวาบแต่นก mutation เนี่ยอะไรที่มันยังไม่มีมันจับต้องยากเนี่ยมันก็จะมีราคาใช่ไหมฮะเราก็ไปจับตรงนั้นจับตรงนั้นจับตรงนั้นมาแล้วก็มาพัฒนาแล้วก็ เอาไว้สร้างรายได้ในอนาคตนะในอนาคตมันก็จะกลายเป็นนกพื้นไป เพราะถ้ามันมีเยอะขึ้นอันนั้นเราเข้าใจแต่ว่าเราขอจับก่อนนะครับจับก่อน นะเราก็ดูตัวที่มัน ยังไม่แพงและคิดว่ามันต้องมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะนี่เป็นหลักการตลาดเดี๋ยว ติดตามฮะเดี๋ยวจะสอนนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับเคล็ดลับนะครับนะก็ไม่เคยพลาดนะไม่เคยพลาดไม่เคยล้มไม่เคยอะไรใครจะมองว่าผม นะ เลี้ยง นะตัวละไม่กี่พัน นะขายตัวละไม่กี่ร้อยจะมาอวดอ้างสรรพคุณอะไรนะแต่ผมบอกเลยว่าผมจับมาแล้วผมกำไร 2-3 เท่า 4-5 เท่านะครับนะ เพราะว่าเรารู้หลักนะครับการเลี้ยงและการผสมและการ พัฒนานะครับนะ เขาขายกันเป็นแสนเป็นหมื่นในที่ลงอยู่ ก็ รบกวนไปถามเขาดูว่าเขาลงทุนไปเท่าไหร่ก่อนนะครับนะค่อยๆเอามาว่าโอ้โหคุณเขาขายกันอยู่ในท้องตลาดเท่านี้BOONYAFARMขายแค่นี้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยนะจะเอาอะไรไปเทียบเขานะมันต้องเทียบที่ทุน และผลบวกลบ นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับนะอันนี้นะครับผมว่าผม แนะนำได้และอยู่ได้นะครับนะอันนี้มาเล่าว่า ทำไมราคามันทรุดลงอย่างกระตึกพังนะ ก็ ไม่กี่วันเนี่ยนะฮะก็มีแฟนเพจมีแล้วก็มีไปดูคลิปดูเกี่ยวกับ ตลาดจตุจักรนะครับตอนนี้เหลือสีทั่วไปเหลือประมาณ 70-80 บาทซึ่งจตุจักรนะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแพงกว่า ที่ตลาดจตุจักรนั้นนะมันจะแพงกว่าราคาหน้าฟาร์มอีกนะฮะ นะถ้าจตุจักร80เนี่ยเขาต้องมาซื้อหน้าฟาร์มเนี่ยไปเท่าไหร่ไปขายที่นั่น80นะเพราะฉะนั้นหน้าฟาร์มอาจจะเหลือสัก60 70นะ หรือ50ด้วยซ้ำนะครับที่เขารับไปนะครับนะ อันนี้มันเป็นปัจจัยนะครับเป็นปัจจัยนะอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกระแสมันแรงคนก็โดด นะครับนะมันเหมือน จะเปรียบเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ทุกคนโหยหาทุกคนอยากมีอาชีพอันนี้เข้าใจฮะอันนี้เข้าใจ นะครับแต่ว่าทุกคนไม่รู้เบื้องลึกเบื้องตื้นไม่รู้ demand supply ไม่รู้ตลาด นะครับ อย่างเรารู้ว่าคนไทยเราจะเป็นอย่างนั้นนะคนญี่ปุ่นเขาจะมองอะไรอย่างคนญี่ปุ่นเขาทำไมลงทุนอะไรแล้วเขาประสบความสำเร็จเยอะเพราะว่าเขาไปเดินสำรวจตลาดก่อน นะครับตลาดต้องการอะไร นะ เขาส่งที่ไหนได้บ้างแล้วเขาถึงกลับมาทำในปริมาณที่ส่งตลาดนั้นได้พอนะครับนะไม่เยอะถ้ามีคนมาขอซื้อเพิ่มเขาถึงจะเพิ่มการผลิต นะครับเขาถึงสำเร็จนะแต่ของเรามันไม่ใช่นะของคนไทยมันไม่ใช่นะของคนไทยคือสร้างมาก่อนทำมาก่อน นะพอมีผลผลิตแล้วค่อยวิ่งไปหาตลาดขาย ถ้ามันขายไม่ได้ก็เสียก็ทิ้ง นะครับนะมันเป็นของคนละมุมมองนะครับนะ ทีเนี้ยเมื่อกระแสคนมาเยอะๆเยอะต่างคนต่างซื้อต่างคนต่างแย่งต่างคนต่างอยากมีเลี้ยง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 นะไอ้คนขายก็สนุกนะคนที่สร้างกระแสมาก็ขายกันสนุกสนานเลย นะครับ สุดท้าย ตอนเนี้ยเมื่อนิ่งไปแล้วเนี่ยตลาดเริ่มนิ่งๆปั๊บเนี่ยนะคนที่ซื้อไป ผ่านมาก็คือซื้อนกลงรางไปนะครับก็ประมาณปีหนึ่งก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะพอปีกว่าๆนกก็เริ่มโตเริ่มขายแล้วนะก็จังหวะเวลานี้นะฮะที่มันเทออกมากันเนี่ยนะครับนะที่ซื้อไปแล้วได้ผลผลิตออกมาต่างคนต่างออกต่างคนต่างออกแล้วใครฮะใครจะซื้อใช่ไหมฮะ นะคนซื้อมีเท่าเดิม แต่สินค้ามันมีมากขึ้นถามว่า มันก็ต้องแข่งกันเมื่อมีการแข่งกันขายมันก็ต้องมีการลดราคา นะ ผมขาย50นะคุณขาย40ก็ พ่อค้าเขาก็ไปซื้อ40นะครับผม ทำยังไงจะขายได้ก็ขายไม่ได้มันก็ติดมือติดมือแล้วอาหารนะแล้วทุนอะไรที่ยืมเข้ามาเองล่ะดอกเบี้ยล่ะผมก็อยู่ไม่ได้ผมก็ต้องไปเอาคุณซื้อ40พ่อค้ามาทางนี้ผมให้35นะมันก็ไม่จบนึกออกไหมฮะมันก็เลยนกก็ถูกลงเรื่อยๆมันก็เกลื่อน พอเกลื่อนแล้วทำไง เขื่อนก็เลิกฮะบางคนขาดทุนก็เลิกขายทิ้งไปเลยนะครับนะขายกรงขาย นกทิ้งไปเลยทิ้งทิ้งคนนู้นทิ้งคนนี้ทิ้ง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 ธรรมชาติก็จะคัดกรองให้เหลือเฉพาะคนที่เขา ไม่ได้วิ่งตามกระแสเขาอยู่ได้เขาก็อยู่ของเขานิ่งไป ตัวละเท่านู้นก็ขายได้ ตัวละแพงก็ขายได้กำไรมากตัวถูกๆก็ขายได้กำไรน้อยเขาอยู่ได้เขาก็อยู่ นะครับนะคนที่เข้ามาจังหวะเวลานั้นที่พลาดถือว่าพลาดนะครับก็ล้มไปนะครับมันก็ยังเหลือบ้าง นะครับเฉพาะคนที่ เขาแข็งแกร่งไม่ได้กู้ยืมใครมาหรือไม่เดือดร้อนอะไรเขาก็ยังทนอยู่ได้เขาก็จะทนอยู่ นะครับนะ มันก็เหลือน้อย พอเหลือน้อยสักพักหนึ่งคนเลี้ยงน้อยนะครับสินค้ามันเริ่มน้อยมันก็จะมีราคาขึ้นมา มันเป็นแบบนี้ผมบอกว่าวัฏจักรนะครับนะสัตว์สวยงามมันเป็นแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะตัวละ80นะบางคนตกใจบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วนะ เคยขายตัวละ200เหลือ80นะทนไม่ได้แล้วอยากเลิกแล้ว <laughs> ไม่ต้องทนไม่ได้ฮะนะอีกผมว่าอีกสัก 2-3 เดือนมันจะเหลือตัวละ50 บาทอ่ะนะครับนะก็ มันเป็นอย่างนั้นมันธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับนะ มันเดี๋ยวก็70 80 100แต่ว่าจะให้มันนกธรรมดาขายตัวละ300 400เหมือนเมื่อก่อน มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับมันหมด เขาเรียกว่าหมดช่วงนั้นไปแล้วนะครับเหลือแต่นก mutation ที่จะอยู่ได้แล้วเรามาดูให้ mutation อะไรแล้วก็ เราจะพาตัวเราเองรอดมรสุมไปได้ยังไงติดตามBOONYAFARMนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับนะ ขอบคุณครับ